มีเด็กคนหนึ่งเขาเขียนใน logbook บอกว่าผมเรียนวิชามา ผมยังไม่เคยเข้าใจตัวผมเองเลย ผมต้องการอะไรและเป้าหมายที่แท้จริงผมอยู่ตรงไหน แต่ผมมาเรียนวิชาครูขอบคุณมาก ผมรู้แล้วว่าต่อไปผมจะเป็นดารา ฟิตอกของผมให้ strong ให้แข็งแรง ผมจะต้องออกกำลังกาย ผมจะต้องดู body ของผม แล้วผมก็จะไปเรียนประสานมิตรเพราะให้ผมได้อยู่ใกล้แกรมมี่ หนูก็ โอ้พระเจ้า ดีดีดีก็ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เด็กได้เข้าใจตัวเอง ซึ่งสิ่งนี้ค่ะมันเป็นสิ่งที่สูงสุดของเด็กสมัยนี้ว่าคุณเข้าใจเป้าหมายของชีวิตของคุณหรือยัง ถามคือสอน สะท้อนคิดคือเรียน เขียนคือคิด เราพยายามสอนให้เด็กเนี่ยค่ะได้เกิดกระบวนการคิดกระบวนการทำงาน การวางระบบการทำงานและการทำงานเป็นทีม รวมถึงรู้เป้าหมายชีวิตของตัวเองนะคะ พอเขาเกิดการเรียนรู้จากคำถาม ต่อไปเขาก็ต้องเกิดการเรียนรู้โดยการสะท้อนคิด ก็คือเขาจะต้องมี reflect เขียนกลับมา logbook จะเป็นตัว control ในการเรียนการสอน ทีเนี้ยปัญหาอย่างหนึ่งคือผู้ปกครองอาจจะอยู่ในวัยเดียวกับครูนกนะคะ เราก็ไม่เข้าใจเด็กว่าเด็กทำอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นการเขียน logbook สะท้อนคิดมันช่วยทำให้ผู้ปกครองได้เข้าใจเด็ก พี่อ่าน logbook ทุกเล่ม เด็กๆจะรู้ค่ะ บางทีเขาแกล้งพี่เขียนซอกเล็กๆไว้ วันนี้หน้าบึ้งมาก วันนี้แอบโกรธ วันนี้หนูขอโทษนะคะ หนูหลับในคาบ วันนี้หนูแอบกินน้ำด้วยล่ะ หนูรู้ว่าคุณครูไม่ให้ แต่แอบเป็นซอกเล็กๆอะค่ะ พี่ก็จะใส่รูปหัวใจไม่เป็นไรจ้ะ แล้วก็มาคุยกับเขา เด็กเขาก็จะรู้ว่าพี่อ่านทุกหน้า เช่นเดียวกับผู้ปกครองค่ะ ผู้ปกครองกลับไปอะไปอ่านเสร็จ ดูเด็กทำแลบถ่ายรูป เด็กเขาก็จะเขียนว่าวันนี้สนุกมากทำอะไร ผู้ปกครองก็บอกพี่เพิ่งรู้ว่าแค่น้ำดอกอัญชันเปลี่ยนสี ก็เป็นเรื่องของสมดุล พี่ก็ไม่เข้าใจนะ แต่ดีจังเลย ลูกพี่มีความสุข อย่างพี่สอนเด็กกิฟคอมเนาะ เด็กกิฟคอมนี่จะติดเกม ติดนู่นติดเทคโนโลยี มือถือคอมพิวเตอร์เยอะแยะ เพราะเขาเป็นเด็กไอที คุณแม่บอกพี่ว่าครูนกขอบคุณมาก ลูกพี่วางโทรศัพท์ แล้วมานั่งเขียน logbook พี่เห็นแค่นี้พี่ก็ชื่นใจละ หรือบางทีเขาดู process การทำงาน ตั้งแต่เด็กวางแผนการทำงาน ตั้งแต่เริ่มต้นมาจนถึงทำทำแลบถ่ายรูป เขามีความสุขขนาดไหน ครูเข้าสอนไหม พ่อแม่เช็คว่าครูเข้าสอนหรือเปล่า จากการถ่ายรูปกับคุณครูเด็กในห้องเป็นยังไง ซึ่งพี่ว่าตรงเนี้ยมันคือการประเมินผลตามสภาพจริง แล้วมันคือการให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วม เห็นไหมผมจะเอาผิดหยดลงไปละอ่าแตะข้างข้างหลอด แตะข้างหลอด เราคิดว่ากิจกรรมสร้างคนคนสร้างชาติ เพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เด็กได้ลงมือปฏิบัติ ได้ค้นพบความจริง ได้เห็นจริง ได้แก้ปัญหาจริง ได้ทำงานเป็นทีม นี่ต่างหากคือสิ่งที่เขาจะต้องออกไปเผชิญ เมื่อเขาพ้นจากรั้วโรงเรียนบุญวาทย์วิทยาลัยเรา ก็เลยคิดว่าเอองั้นเราก็มาลงมือทำพี่เชื่อว่าอยากให้เด็กเป็นอะไร เราต้องทำให้เด็กดูและเป็นตัวอย่างให้เห็นก่อน คือห้องเรียนเนี่ยต้องเป็นห้องเรียนที่มีความสุขและปลอดภัย เราจะต้องมี safe zone ให้เด็ก บางครั้งเราก็เป็นครู และบางครั้งเราก็ต้องเป็นนักเรียน และเปลี่ยนให้นักเรียนเป็นครูเราบ้าง เพราะว่าวัยมันก็จะได้แลกเปลี่ยนกัน เราก็จะได้ลดช่องว่าง แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการได้เรียนรู้ละ ซึ่งคิดว่ามันคุ้มค่ะ แล้วก็ผลตอบกลับมาผู้ปกครองก็ก็มีความสุข ครูผู้สอนก็มีความสุข แล้วถ้าเด็กมีความสุขด้วย เราก็สุขยกกำลังสามค่ะ